ครับผมการราชการครับผม
ขึ้น
อันนี้นี่
มาครบบน
มาครบบนบ่ปู อ่ะเดี๋ยวพี่น้อง FC จะได้แคปหน้าจอกันเอาไว้
ปูมักมันหนึ่งหลักร้อยมันเข้ากันอยู่1กับ8เนี่ย
1กับ8ที่ปู
หลักร้อย
หลักร้อย1กับ8
ปูมักศูนย์ถ่ายอยู่ดิ
เดี๋ยวปูเดี๋ยวผมเขียนวันที่ก่อนปู
ศูนย์ก็
วันที่16 สิงหาคม 66ปู 38นะครับ โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะเพราะว่าอีก3 มื้อ 4 มื้อเท่านั้น
<laughs> คนสุดท้าย
<laughs> เมื่อนั้นปูโทรไป
โอ้
เนาะ04โอ้ยเสียดายเนาะปูเนาะ น่าปูจะโทรไป53ไปสิ ไข่เลยไหม
โอ้อันชุ่มเขาเจ้าบอกมามันบอกผิดจะเทียว่าแต่มันมาผิดแต่มาหอดตัว
โอ้มาหอด
ชุ่มเด็กน้อยเขาท่วมมามันผึกมาหลายงวดแล้วว่าซั่น
ตัวผิดซะที
ผิดซะ
วันนี้ท่านโทรมาให้ปู
บ่เอา
มันโทรมาที
<laughs> บ่เอาน้ำเขาบ่เอาน้ำเขา
อันนี้มาครบบนบ่ปู
ครบบนของเอาของปูนี่แหละ
ครับมาครบบน
ของปูก็53เนาะ ต้องหัน ของปู53 63เนาะมาหัน ของเขามันบ่มา
ครับผม มาครบบนมีตัวใดเด้อปู
สอน ปูบ่เอาน้ำของไผละบัดสอน
มี1มี8มี1 8 1 4 5 0 9 3ปูวงกลม ปูวงกลม
หลักร้อยหลักร้อยเด้อ1 1กับ8เด้อ
ครับ
ปูให้หลักร้อย1กับ 8อันนี้เอามาใส่93
โอ้1กับ8บ่ปู
93ตัวนึง
บัดนี้จับคู่ดิปูเน้น
93 93 93กับ90
93
90
90
เท่านี้ละ
นะครับเป็นน้อง FC
กันไพ่มัก8นี่ก็ หลักร้อยน้ำเด้อนี่8กับ1 ผู้ให้จับเท่านี้ละจับเท่านี้ละ
ครับผม อันนี้เป็นบนเนาะปูนะฮะ
เป็นบน
ครับ
ขันมัก0กับ50เป็นขันเท่านั้นพ่อนี่ เท่านั้น
ครับบน
บน
เอาบัดนี้ล่างปูบัดนี้
ล่างกัน
มาครบล่างปูบัดนี้เอาใจแข็งแข็งรถพี่น้อง เอา
ครบล่าง
มาผู้เดียวแข็งแข็งผู้เดียว <laughs> ครับผม
เขียน
ลัก
15
อันนี้
หน่วยเบิดแนวละ2ตัว
ลักหน่วยเบิดบ่นี่ปู
นี่ละหน่วย5กับ8
ครับผมหน่วยล่างนะปูเนาะ
ปู1 1 5ตัวนักมัน15 15 16 17เท่านี้พ่อ
หน่วยล่างมี5
สองตัวมาโตเลยเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
มี 8
เดี๋ยวสองตัวมาโต สองตัวมาตัวบ่ผิดแค่
ครับ
นี่ผู้เอาผู้จับหนึ่งใส่มาใส่นี่16 17 15เท่านี้พ่อ เอาเท่านี้ละบ่ต้องแปลหลาย
16 17 15 สามตัวเนาะปูเนาะ
เท่านี้ละพ่อ
ครับผมเอา
มีเท่านี้ละ
แข่งๆกันแล้วพี่น้อง FC ปูให้บนี่สองคูให้ล่างสองคู
น เบิ่งเด่น ไผมักจับกับจับใส่สองตัวนี้เด่นบ่ผ่านแค่เพียง
ครับผม จับที่6กับ7เนาะปูเนาะ
6กับ7เนี่ยมาหนึ่งตัวเห็นบ่หัน1กับ2ออกที่1 1นี่ก็1 ก็1
ครับผม
นี่1ส่วน1บาทนี่ก็6กับ7นี่มาตัวหนึ่งแล้วอยู่นี่
ครับผม
นี่ผู้จับเอา1ใส่มาใส่นี่16 17 15นี่
ครับผม
18ไปมาเก่านี่18
ครับ
นี่เท่านี้แหละ
เอามานี่เมื่อใดเขาโทรมาปู
ฮะ
เมื่อใดโทรมา ที่เรียกที่เคยโทรมาให้
บ่เอานำ
บ่น้ำเราเนาะปู <laughs> เข็ด
บ่ย่านแต่หมู่เขาเจ้าบ่ได้เลยโทรไปบอกมันแห้งตกไก่แห้งบ่โทร
ครับผมโอ้เสียดายเนาะปูเนาะ
โอ้
อาจจะโทรไปบอกตัวของปู
ของปู่ก็ได้63กับ53เนาะ
ครับผม
หลักร้อยกับ4เนาะมันถือคักไปยังได้ของปู่
ครับแม่นปู
เห็นบ่เขียนให้พระหัตถ์ก่อนหมู่เนาะ
ครับผม
เขียนให้พระหัตถ์ก่อน
เอางวดนี้เอาของปูเด้อปูเด้อ
บ่ได้แปลของไผแต่
ครับผม
เขาถือมันดูแล้วเด็กน้อยเขาโทรมาบอก เลยบอกตัวว่ายันหมู่บ่ได้
ครับผม
บ่มาหันตัว
ครับผม
นั่นแหละมีเท่านั้นล่ะ
พี่น้อง FC แคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีเท่านี้
มาครบล่างมาครบบน ปูกับฟันให้กันเน้นๆนะพี่น้อง FC งวดนี้นะครับ
ไปมักนั่นคือก็ได้เลยนี่
ครับผม
ลงมา05คือก็ได้เด้อ05
ลงมาศูนย์หาสิ่งไรที่ปู
นี่บน
โอ้บน
ยังว่าเอา05ไปน้ำแนมชุ่มเอาก็ได้วะ
ครับเนาะปูเนาะกันไว้เนาะปูเนาะ
ตัวบน มันมาเขานี่เด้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 
ครับผม
นี่เด้
โอ้
05ลูกเจ็ดตัวแม่นี่
ครับมันมาเข้าตัวนี้เนาะปูเนาะ
นั่นแหละตัวนั้นลงรักหน่อย05
ครับ
50 50
พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเรียบร้อยแล้ว
50 นี่แหละเอาไว้น้ำรถ50
ครับผม
ไม่ใช่นั่นละ
ครับผม กะรบกวนปูซ้ำนี่ละปู
ไป
ปูไปทำวัดกันจ้ะ
เดินพ่อโชคดี
ว่าคำสบว่าเด็กมายุ่งหลาย
ยุ่งหลายมัน
คันเมิดมานี่ยุ่ง
ยุ่งหลายอย่าง
ครับผม ครับพี่น้อง FC ครับผม นี่ครับมาทันเวลาปูพอดีกำลังเกียร์เป็ดเกียร์ไก่ ก็ไปทำวัดกันให้พี่น้อง FC นะครับเดี๋ยวแอดจะอ่านให้พี่น้อง FC ได้ฟังอีกรอบหนึ่งโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องโค้งสุดท้าย กับปู38กันพี่น้อง FC ปูกะพาไปทำวัดตะเวนเพราะว่าเขาพรรษาต้องเฮ็ดวัดต้องทำวัด วันนี้เป็น ยามแลงกัน นะครับพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้วก็ขอรบกวนปูสำนีพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องเด้อพี่น้อง คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันนะครับผม นะครับ กดฟรีบ่เสียตังค์นะพี่น้องกดฟรีบ่เสียตังค์นะครับผมฟรีไม่เสียตังค์กันเด้อนี่ครับ ปู่ไปทำวัดอยู่ในศาลานี่นะพี่น้องเนาะ นะครับก็ มื้อนี้ก็ขอรบกวนปู่ซ้ำนี้ นะครับ เอาส่วนตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลขแนวทาง นะครับ ปู่ก็ให้มากันเป็นแข่งกันพี่น้อง FC นี่ครับ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมปู่ฟันให้บน2คู่ ล่าง3คู่กันนะครับ เลขวิ่งบ่ต้องถามหานะครับพี่น้องจัดตรวจพี่น้อง FC คันอยากได้เลขวิ่งไปเบิ่งในคลิปที่แรกนะครับคลิปแรก ของแอดกันนะครับ วันนี้ปู่ ให้เน้นๆกัน93 90บน ล่าง16 17 15นะครับพี่น้อง FC นี่ครับเอาไปเห็นแคนกันเนาะพี่น้อง ของปู่38ปู่ว่า เศร้าเอาเลขโทรละเลขโทรว่าเขา ปู่ได้มาเอาเลขของเจ้าของเขาแน่นอนกว่าว่าสั่นพี่น้อง FC นะครับพี่น้อง FC ครับผม อ่ะแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ก่อนจะจากกันไปก่อนจะจบคลิป จิ้มลงไปพี่น้องจิ้มลงไป นิ้วโป้ยกพอขึ้นนะพี่น้องจิ้มลงไปกดไลค์นะแชร์ออกไปพี่น้อง FC แชร์ออกไปนะครับ เอานะครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้โชคๆกันมานกัน รวยๆปังๆเฮงๆกันเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะมื้อนี้มาตอนเย็นพอดีนะครับมากับปู่38นะครับปู่38เน้นให้เราพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายกัน นะครับ บน2คู่ล่าง3คู่ จัดหนักกันนะพี่น้อง FC นะครับถ้าชอบนะครับ อ่ะขึ้นให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับถ่ายคลิปกันนะครับ นี่ครับวันที่16สิงหาคม2566กันนะครับของปู่38กันนะครับผม ปู่38นะครับ เน้นโค้งสุดท้าย บน93 90 2คู่เข็นแคน นะครับส่วนล่างนะครับ ส่วนล่าง16 17 15 3หางเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่ะขอให้โชคๆเป็นหมานกัน สู้สุขคนเด้อครับผม เอาครับพี่น้อง FC ขอฝากช่องใหม่น้องใหม่นะครับพี่น้อง ทางช่องของ หนุ่มสวนยางกันนะครับหนุ่มสวนยางขอฝากช่องใหม่กันนะครับพี่น้อง อ่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับเปิดใหม่ๆกันแนวทางกันนะครับ เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC กันนะครับกับ ของช่อง หนุ่มสวนยาง Channel นะครับพี่น้องหนุ่มสวนยาง Channel นะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้อง FC เข้ามากดติดตามกันไว้นะพี่น้องหนุ่มสวนยาง Channel กันนะครับผม